สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมครับในบอลไทยลีกครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของเราก็จะบุกไปเยือนลำพูน วอริเออร์ ลำพูน วอริเออร์นี่แข่งมาแล้ว4นัดแพ้ทั้ง4นัดแพ้รวดเลยครับยิงได้ประตูเดียวรู้สึกว่าเสียไปตั้ง8ประตู ไม่มีคะแนนเลยครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่15ก็ปีนี้ก็ลุ้นตกชั้นกัน เมืองทองก็อยู่อันดับที่14นะครับ แล้วก็ระบบที่ลำพูนเล่นเนี่ยบางทีก็เล่น 4-4-2 บางทีก็เล่น 4-2-3-1 แต่เป็นระบบที่คุ้นเคยและก็ระบบของลำพูน วอริเออร์เข้าคล้ายๆเราเนี่ยครับตั้งรับและโต้กลับเร็วเพราะว่าเจ้าแห่งการเล่นเกมแบบนี้ก็คือกาม่าเนี่ยก็คือเคยมาถ่ายทอดวิทยายุทธให้กับโค้ชท่านแล้วก็คือเราประเภทครูรักพักจำอันไหนดีเราก็เอามาใช้อันไหนไม่ดีเราก็ไม่เอามาใช้นะครับอันไหนปรับได้เราก็ปรับอันไหนปรับไม่ได้ก็เราก็ไม่ได้ปรับนะครับโดยเฉพาะโค้ชท่านนี่ต้องบอกเลยครับว่าเพราะว่า นาทีนี้เนี่ยต้องยอมรับความสามารถก่อนนะว่าโค้ชท่านของเราเนี่ยมันเจ๋งจริงเพราะว่า นักเตะที่มันใช้เนี่ย มันไม่ใช่นักเตะเกรด A นะครับ มันเป็นแค่เกรด B แล้วเอามารวมแล้วก็มาเล่นในระบบที่ตัวเองต้องการและรู้ว่าเรามีดีแค่ไหนอะไรยังไงเราก็พยายามใช้จุดเด่นของเราที่มีเนี่ยเอามาเล่นแล้วก็สู้ด้วยระบบแล้วก็ไม่ว่าเราจะ rotation นักเตะยังไงเราก็พยายามจะให้มันไม่เสียสมดุลของการเล่นขณะเดียวกับไอ้ลำพูน วอริเออร์เนี่ยคือนักเตะเมื่อเทียบตัวต่อตัวตัวต่อตัวเขาก็สู้เราได้หมดเลยนะครับไม่ว่าเป็นกลางหน้าหลังหรือว่าอะไรเนี่ยเพียงแต่ว่ามัน กาม่าเนี่ยมันถึงจุดหนึ่งมันลุ้นไม่ขึ้นนะครับแต่ว่ากาม่านี่ต้องยอมรับนะว่าเขารู้ไส้รู้พุงเราขณะเดียวกันเราก็รู้ไส้รู้พุงเขาเพียงแต่ว่าวันนั้นน่ะที่จะเจอกันเนี่ย จังหวะเล็กๆน้อยๆความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆใครจะฉวยโอกาสได้ดีกว่ากันเอาเรามาเทียบเลยกองหน้าของเราบิวเนี่ยถ้าบิวมีโอกาสยิงสัก3ครั้งในเกมผมเชื่อว่าได้1ประตูแน่นอนขณะที่ไอเดนิสบูริโลเนี่ย มันไม่แน่ไม่นอนอ่ะใช่มันยิงเสร็จชอบดีดท่ากีตาร์ ก็ยังไม่แน่ไม่นอนแล้วก็ไอ้ริมเส้นสองข้างที่เขามีไอ้หมองวินเนี่ยน่ากลัวมันเร็วแล้วมันล็อกข้อเท้านี่เร็วมากส่วนสีโลกฉัตรทองนี่ผมดูเป็นใหญ่งัวใหญ่ควายอะครับก็คือแข็งแรงแข็งแกร่งอะไรก็ไม่เท่ากับตอนเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้เขาโรยแล้ว พอนักกีฬาที่ใช้ร่างกายเยอะเนี่ยใช้ ร่างกายพาบอลไปเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้เล่นด้วยมันสมองเนี่ยเขาก็ ผมดูไงก็ขุนไม่ขึ้นนะครับ ก็ จะคิดว่าเล่นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ยังสู้ไอ้วิงแบ็กสองข้างของเราเบอร์32กับอีกฝั่งหนึ่งที่ สนุกการเลยเราไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกจับบอลลูก basic บอลลูกเปิดลูกอะไรผมว่าของเราแบ็กสองข้างริมเส้นสองข้างเราเหนือกว่า แล้วตอนนี้มาดูกองกลางกลางรับเนี่ยผมยังเชื่อใจในศิวกรกับเบอร์29ของเรา ขอโทษนะผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็อะไรนั่นก็ยังดีกว่าส่วนตัวที่จะมาแทนตำแหน่งของ ที่เรากังวลก็คือตำแหน่งไอ้เจ้าเบียร์ครับไอ้เศษจวานเศษเนี่ยก็เราก็เห็นแล้วครับว่า ครั้งสุดท้ายนี่ตัวจอร์ตาลงมาเล่นก็ถือว่าประคับประคองและอยู่ในระบบที่ค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็ปรับตัวได้ไวแล้วก็ถือว่าแจ้งเกิดได้เหมือนกันนะครับจอร์ตาเนี่ยบางทีก็ผีเข้าผีออกผมจำติดตาเลยวันที่แกไปเล่นใน ACL โอ้โหเล่นโคตรเด่นเลยแล้วก็ตำแหน่งดีวิ่งดีถึงจะเคลื่อนที่ช้าแต่เคลื่อนที่ตลอดแล้วก็ไปอยู่ในจุดที่ เป็นคุณมากกว่าโทษอ่ะตอนนี้ถ้าเขารักษาโมเมนตัมนี้แล้วก็มีสมาธิกับเกมได้ผมเชื่อว่าด้วยระบบเราจะดีกว่าตอนนี้มาดูแผงหลัง4ตัวของเราเนี่ยยังยืนพื้นยืนหนึ่งยืนดีมากเลยครับโดยเฉพาะเบอร์5นี่บาซิเลียนนี่พอปรับตัวได้นี่เจ๋งมากเลยผมว่ายังเหนือกว่าของทาง ตัวลำพูนวอริเออร์นี่นะหลัง4คนนี่เขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วนะครับครั้งล่าสุดก็เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนจนผมงงเลยตกลงมึงจะเอาหลัง4คนใครกันแน่วะเนี่ยใช่ไหมกลับไปกลับมากลับไปกลับมาแต่ก็ มันมีตัวเด่นๆของเขาถ้าเป็นกลางรับกลางผสมลุกนี่ก็คือบวรแล้วก็อัครพงษ์แล้วนอกนั้นก็ นึกไม่ออกว่าใครมันจะมาเล่นดีส่วนไอ้แบ็คขวาเขามิก้าโชนวลศรีเนี่ยมันหมดแล้ว ในความรู้สึกของผมเขาว่าเขา หนึ่งสภาพร่างกายเขาไม่ได้ 100% สองก็คือเขาไม่อยู่ในช่วงที่มีแบบ top form แล้วก็เล่นได้แบบดุดันเหมือนเก่าอันนั้นก็เลยไม่ค่อยได้กังวลส่วนไอ้ริมไอ้แบ็กซ้ายอีกตัวเขาเบอร์26ขอโทษจำชื่อไม่ได้นะผมก็ยังดูว่า ถ้าเกมเขาขึ้นมาสูงเมื่อไหร่ปุ๊บแล้วโดนของเราที่เป็นริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยดันตัดบอลได้และดันสูงโฉบทีเดียวปึ้งเดียวนะแล้วก็ตัดบอลเข้ากลางให้กับตัวบิลได้เนี่ยเราก็จะสามารถทำประตูได้ทั้งนั้นถามว่าแมตช์นี้สำหรับผมเนี่ยผมอยากเก็บได้กี่แต้ม ถ้าเจอทีมระดับลำพูนหรือทีมระดับต่ำ10ลงไปเนี่ย เจอทีมอ่อนๆหรือกลางตารางเนี่ยผมอยากให้เก็บ3แต้มไม่ได้ครับ เพราะถ้าเจอทีมกลางตารางหรือทีมที่ระดับต่ำ10ล่างลงไปแล้วเก็บ3แต้มไม่ได้นี่ถือว่า โอกาสที่จะลุ้นแชมป์ลุ้นนู่นลุ้นนี่ลุ้นอะไรไม่มีอะครับยาก ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องไปลุ้นบอลถ้วยก็คือ FA คัพกับบอลไอลีกคัพนั่นก็ แต่ถ้าเราเก็บไปทีละนัดทีละนัดได้แล้วเล่นอย่างที่เราเล่นถนัดก็คือตีหัวเข้าบ้านตีหัวเข้าบ้านเนี่ยแล้วก็ safety นักเตะ save แรง save แรงเพราะว่าด้วยสภาพความฟิตของทีมเรามันไม่ถึงแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะทีมเรา ทั้งประเทศเนี้ย ไอลีกไทยเนี่ย ความฟิตเนี่ยมันไม่ได้ระดับเอเชียครับพอเราไปวิ่งแข่งกับทีมระดับเอเชียเราวิ่งได้แค่75นาทีไม่ถึงเราก็หมดแรงอ่ะมันหมาหอบแดดแล้วเราก็จะแพ้เขาเรื่องความฟิตอย่างเดียวจะมีแท็กติกเทคนิคอะไรใส่เข้าไปยังไงก็สุดท้ายก็แพ้ครับอันนี้ถ้าถามว่าไอ้ระบบที่เราเล่นเนี่ย ทำไมผมถึงชอบแบบนี้ก็มันเป็นระบบที่ ถ้านึกภาพไม่ออกนึกภาพวันที่ไทยเตะกับอิรักอ่ะเราเล่นระบบแบบเดียวกับอิรักอ่ะตีหัวเข้าบ้านอ่ะจะเอาประตูก็เอาให้ได้ก่อนพอได้เสร็จปุ๊บมาตั้งรับแล้วรอจังหวะสวนแล้วเราจะใช้จังหวะเงี้ยเขาเรียกว่าบอลฉาบฉวยแล้วก็มันจะได้เตะได้เป็นทัวร์นาเมนต์ยาวๆแล้วนักเตะเราจะได้ไม่กรอบเพราะว่าเรารู้ข้อเด่นข้อด้อยของเราแล้วตอนนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะเข้าใจเพราะผมยังเชื่อนะว่าคงเนี่ยอยากให้เล่นเหมือนแบบว่าตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็บุกบุกบุกแล้วก็ยิงยิงยิง แต่มันบางจังหวะไปไม่ได้ดูเมืองทองครับเล่นบุกเป็นไงบ้างครับตอนนี้ แล้วก็ ดูขอนแก่นเนี่ยเล่นบุกเป็นไงบ้างครับตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับมันยิงไม่ได้ก็ชิบหายอย่างเดียวครับมัน entertain คนได้มันสนุกมันตื่นเต้นมันเร้าใจแต่มันไม่ชนะเนี่ยมันไม่เจ๋งนะ ขณะที่ของเราบางทีดูแล้วเหมือนง่วงนอนดูเหมือนน่าเบื่อแต่ว่าแล้วมันมีแต้มมันมีชนะเนี่ยผมว่ายังได้ลุ้นมากกว่าฉะนั้นเราก็ ทำใจแล้วก็ดูบอลให้เป็นแล้วก็ดูให้คิดว่าเราจะเล่นยังไง ให้เขาบุกแต่เขาให้เขาบุกแต่ว่าอย่าเข้าไปในกรอบที่เป็นเขตอันตรายเราพอโซนอันตรายเราค่อยแบ็คค่อยบีบพอเราบีบพื้นที่อย่างเงี้ยนักเตะเราก็ไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องเจ็บตัวมากไม่ต้องปะทะหนักขณะเดียวกันพอตัดบอลได้ปุ๊บเราโต้เร็วๆจังหวะเร็วขึ้นดีๆนี่ปุ๊บเนี่ย2ทีให้ได้ประตูแบบที่เราทำที่บิวเขาทำได้จบสกอร์ได้นี่สุดยอดเลยนะตั้งแต่แมตช์เมืองทองมาแล้วเนี่ยก็โชว์ว่าเล่นจังหวะ2ที2ทีแล้วก็เข้าทำประตูเนี่ยผมชอบเอาแนวนี้แล้วกันอ่ะนักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าหยุดกรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นให้สุภาพชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจคนดูสิ่งสำคัญที่สุดชนะเถอะครับเพราะว่าอยากให้ เพื่อนๆแล้วก็กองเชียร์ที่ไปดูที่สนามแล้วก็เชียร์ตั้งใจเชียร์อยู่ทางหน้าจอคอมเนี่ยมันมีความสุขอะครับนะก็ขอกันแค่นี้ส่วนประธานท่านครับนาทีนี้แล้วครับแจ้งเกิดได้แล้วทำได้ทำดีต่อไปเลยครับ ทำดีต่อไป สำนึกรักท้องถิ่นอย่างเดียวครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดสร้างเกียรติภูมิให้จังหวัด สร้างทุกอย่างให้คนรู้สึกภาคภูมิใจเวลาเราบอกเอ้ยเราคนเชียงรายมีทีมฟุตบอลเงี้ยให้มันเป็นมากกว่าทีมฟุตบอลให้มันเป็นโลโก้มันเป็นแบรนด์ให้มันติด ทำให้เขาเห็นเลยว่ามีนักเตะแค่เกรดบีแต่ได้แชมป์สักทีเป็นไงครับ อ๋อ แข่ง2 ทุ่มนะครับแล้วก็บางแมตช์เนี่ยเขาจะเลื่อนเวลาเลื่อนวันเตะอะไรอย่างวันที่เราเจอบุรีรัมย์เนี่ย แทนที่จะเตะ21ไม่ใช่เตะแล้วนะครับเตะวันที่20และไม่ได้มาเตะบ้านเรานะครับไปเตะบุรีรัมย์ก่อนแล้วก็แมตช์ที่10แมตช์ที่8เราเจอบุรีรัมย์แมตช์ที่10เนี่ยที่ว่าเราต้องไปเยือนไอ้ บีจีครับเขาก็เลื่อนมาเร็ววันหนึ่งเสร็จแล้วก็เตะ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะไปแข่ง AFC กันก็เลยต้องเลื่อนนะครับดังนั้นเพื่อความชัวร์โปรดไปตามวันและเวลาเนี่ยให้ไปดูที่เพจสโมสรครับแล้วก็ช่วงนี้เพจสโมสรเหมือนจะอัพเร็วขึ้นนิดนึง นัดเนี้ยผมยังมั่นใจครับว่าประธานคงไม่เอาชื่อเสียงแล้วก็เกียรติภูมิของคนเชียงรายไปทิ้งที่ลำพูนครับ